โทษพี่บัง
ไม่ไงวะเนี่ย
แล้วกูลงเพลงอยู่
เฮ้ยฮัลโหลเซ็ตกลุ่มหน่อยโอ้ยอยู่หน้าแลนเขียว
มีสเต็ก
โอ้ยหน้าแลนเขียว
บัง
กดเลย
ไม่แดกแล้วไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวก็แดกแล้วตอนนี้
ผมครับ
เฮ้ยฮัลโหลพี่
หนึ่งหมื่นห้าพัน
เท่าไหร่ครับวันอะไรครับ
โอ้ไปตู้
ครับใครมีข้าวมาขอข้าวหน่อยดิจานหนึ่งห้าสี่
เลขสองค่ะเลขสอง
อยู่บนรถเลยลง
ล่าสุดเขาจะไปตู้
มันยืนรอข้างรถดิวิ่งไปมันไม่ทำให้เร็วขึ้นเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่บ้าเปล่าวะ
ไปป้นเอาก็ได้อะไรเนี่ย
กินจุกินจุ
ของมันอร่อยอ่ะ
กินเหี้ยอะไรอ่ะโอมากาเสะ
แต้มลงแล้วเราก็เรื่องเข้าใจเปล่า
เฮ้ยลงรถลงรถกันด้วยนะเว้ย
เออรู้เรื่อง
เฮ้ยดูเช็คที่มีกุญแจเปล่ากดตัวเคด้วยนะถ้ามีกุญแจ
พี่เปล
นะเว้ย
นานจังวะ
มา
ไป
เอาถ้าไม่เจอแม่งอีกนะไอ้สัตว์
หลังให้ขับไปช้าได้ช้าหน่อยเป็นไกล
แล้วถ้าไปจู้แล้วไม่เจอแม่งอีกอะ
ตามสภาพแล้วเว้ยไปเลยไปเลยระวังโดนยิงนะโทนี่อย่าเพิ่งรีบตอบ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วผมไม่ได้เข้าเลยเหรอ
เจอ ระวังเยอะ
ดูแล้วไม่ต้องเข้าเลยหรอ หารถที่มีปืนหน่อยดิ
ไม่เอาหมดแล้วก็ทอนลามจน
ขวามือมันดิ
พังยังไม่พัง
รวมรวมหน่อยรวมหน่อย
ปืนล่วง
ปืนลง
ล่วง
จี ดี บี สีด
ปืนลง
ปืนล่วง
กันเดียวข้างหลังกันเดียวข้างหลังกันเดียว
ปืนลงเอง
เฮ้ยมันล้มมันล้มนะ
ปืนลง
ไปลงกับเพื่อนไปลงกับเพื่อนไปลง
ผมลงนะให้พี่เผือกล็อกรถด้วยนะ
ลงเลยลงเลย
ปืนล่วง
ไปไป
ปืนลง
เพื่อนเดี๋ยวแล้วโป๊เพื่อนก่อน เออนั่นแหละสวย
ไม้บูล่วง
ตะโกนด้วยกันตลกก่อนตายตะโกนด้วยกับลิ้นชีพอ่ะ
ปากหลาม
ไม้บูล่วง
จี ดี บี สีดำ
ตาย
ตายตาย
ใจเย็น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 
ปืนล่วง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 
ลงมาเล่นต้องลงมาเล่น
ชนกันเกินมึงลงมาเถอะ
ล้มล้มล้มตีไป
ตีไปเลยไม่เป็นไรผมยิงได้บนรถอะ
เออมึงก็
ล้ม
อะไร ดูโฟกัส
ไอ้มันชนคน
ปืนล่วงปืนล่วงเอง ไอ้บูล่วง
เฮ้ยเฮ้ยยิงมันลงมาดิเพื่อน
เอาลงยังยังไม่ขึ้นยังไม่ลงยังไม่ลงลงแล้วลงแล้ว
เอาสับมัน
ล้มล้ม
เฮ้ยหลบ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 เพื่อน
ตำรวจล้มเล่นก่อนเร็ว
เอาเล่นไป
ยิงตัวนี้กูด้วยยิงตัวนี้กูด้วย
ยิงอยู่
ยิงให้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 
มีล้ม
คุณล้มคุณล้ม
โอ้ตบมือตรงนี้
เฮ้ยมัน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 มีเกาะมันมี
ล้มล้มล้มคุณ
ฟัง
ไอ้มือ
ล้มล้มล้ม
มือมีล้มมีล้ม
เออล้ม ปืนล้มเอง
ล้มล้มล้ม
โดนยิงยาวโดนยิงยาว ปืนเล่นหน่อยปืนเล่นหน่อย
ปืนล้มสองปืนล้มสอง
ตำรวจ
พี่ขอผมหน่อยผมชุบสมิธ
เออชุบไปชุบไปชุบไป ไปชุบ
ตายตายไปตาย ตำรวจล้ม
ล้มล้มคุณล้มคุณ
ไอ้ตัวนี้ตายตัวหนึ่งให้อุ้มคนได้ปะ
สมิธสมิธ
ได้พี่เดี๋ยวผมเพื่อนต่อเดี๋ยวผมเพื่อนเอง
กูยังไม่ตายกูคุณทำไม
ล้มหมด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 
รู้พี่หลงมันรู้พี่หลงกันหรอคันนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ล้มหมด ปั๊มเพื่อนปั๊มเพื่อน
ไอ้ยิงตัวนี้หน่อยดิ
พี่ชุบต่อย
โทษพี่บอ
โอ้ยเฮ้ย รีบไปกูคุยเอ้ยชีวิต ไอ้ ตายไปเนี่ย หงุดหงิดเลยกู